วันนี้ผมพามารีวิวเครื่อง TRUSHER Pro Plus 2G สวัสดีครับ อยู่กับเมธ Coffman x Ricco Channel วันนี้ผมพามารีวิวเครื่อง TRUSHER Pro Plus 2G ด้านหลังผมนี่เลย ตัวดีไซน์เครื่องเนี่ย ออกมาทรงมินิมอลกึ่งโมเดิร์นนะครับ เพราะว่าเป็นขาวดำแล้วก็มีตัด LED light ด้านข้าง body แบบนี้ ส่วนด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยเป็นสแตนเลสขัดเงา หัวกรุ๊ปนะครับสามารถตั้งตัวปุ่ม Semi-Auto ได้ 4 ปุ่ม 4 เมนู ทั้ง 2 หัวชงสามารถตั้งได้ และก็มีหน้าจอแบบนี้ทั้ง 2 หัวชงเลย แสดงผลถึงอุณหภูมิและ shot timer ก็คือเวลาการสกัดนั่นเอง ตัวอุณหภูมิก็สามารถตั้งได้นะครับ2ก้าน steam นี้เป็น 4 รูนะฮะมีก้านน้ำร้อน 1 ก้าน หนึ่งจุดเด่นของเครื่องตัวนี้ครับก็คือมันมีระบบ safe mode ที่สามารถปิดทีละหัวชงได้นะครับ ก็คือในกรณีที่เรารู้ธรรมชาติของร้านเราแล้วว่ากลุ่มลูกค้ามาน้อยในช่วงไหนนะครับ เราสามารถปิดทีละหัวชงได้ สมมติว่าผมต้องการปิดหัวชงขวานะครับ ก็คือปุ่มล่างมันก็จะตัดไป 1 หัวชง ก็จะประหยัดไฟมากขึ้นนะครับ เหมือนกันถ้าต้องการปิดหัวชงนี้ก็คือปุ่มนี้นะครับเพราะเขาเป็น Multi Boiler แยกการทำงานอิสระ มาเดี๋ยวเรามาลองตั้งช็อตกันครับ วิธีตั้งช็อตนะครับ เราก็ กดปุ่มเฟืองครั้งหนึ่งจนไฟกระพริบแบบนี้ทำช็อตมา อันนี้เป็น2ช็อตนะฮะผมจะตั้งปุ่มนี้ปุ่ม 2 แล้วก็ใส่การชงเข้าไปนะครับ ตาชั่งมาหรือว่าเป็นแก้วตวงก็ได้ กดค้างปุ่มที่ต้องการตั้ง สมมติผมจะต้องการตั้งปุ่มนี้ที่ 40 กรัม กดค้างจนได้ปริมาณ 40 กรัม ถึง 40 ปล่อยนะครับ เสร็จแล้วเราสามารถตั้งปุ่มอื่นๆได้แบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราต้องการ save ก็แค่กดปุ่มเฟืองทิ้งไว้แบบนี้ วิธีตั้งอุณหภูมินะครับ เราก็จะกดปุ่มนี้แช่ไว้แป๊บเดียวนะครับ เพียงแค่ 2 วิ 1 2 นะครับ จนไฟตัวนี้กระพริบ สูงสุดได้ที่ 102 ต่ำสุดได้ที่ 85 ปกติก็ตั้งไว้ 93 ต้องการ save ก็กดปุ่มเฟืองค้างไว้แป๊บหนึ่งนะครับ แบบนี้ วิธีการตั้งน้ำร้อนง่ายๆนะครับ ก็เพียงแค่กดปุ่มตัวนี้ค้างจนได้ปริมาณที่ต้องการเท่านั้นเอง เราก็หาตาชั่งมาลองหรือว่าสเกลก็ได้ กดค้าง สมมติผมต้องการตั้งไว้ที่ 50 กรัม กดค้างจนได้ 50 กรัม แล้วก็ปล่อยนะครับ เท่านี้มันก็จะ save อัตโนมัติเลยครับ เป็นไงบ้างครับกับเครื่องชง TRUSHER Pro Plus 2G ของเรา ทั้งหน้าตาดีไซน์ที่เข้ากับ Interior Design ได้เกือบแทบจะทุกร้านเลยนะครับแล้วก็ฟังก์ชันที่ครบครันแบบนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook กาแฟสด Coffman หรือว่า Line @Coffman Rico สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ